สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเพจกินไหมเธออีกแล้วนะคะ วันนี้จะมีเมนูนำเสนอคือ ผัดไทยวุ้นเส้นกุ้งสดค่ะ ไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้ใช้กุยช่ายนะคะ หอมแดง แล้วก็เราจะทำพริกปรุงค่ะ โดยใช้พริกแดงใหญ่นะคะ พริกแห้งแดงใหญ่ แล้วก็หอมแดงปั่นรวมกันค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเคี่ยวให้แตกมัน แล้วก็พักไว้ค่ะ นะคะ ต่อจากนั้นเราก็จะมาทำ เอ่อ เอามันกุ้งจากหัวกุ้งนะคะ โดยเอาน้ำมันเนี่ยนะคะ ไปผัดกับหัวกุ้ง ให้เขาน้ำมันเขาออกนะคะ นี่อย่างนี้นะคะ แล้วก็ผัดตัวกุ้งด้วยเลยค่ะ ให้กุ้งสุกไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ทีหลังนะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาทำในส่วนของน้ำปรุงนะคะ โดยใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะคะ น้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำปลาค่ะ นะคะ จะมีหวานเปรี้ยวหวานนำนะคะ เคี่ยวให้ละลายนะคะ เคี่ยวให้น้ำตาลละลาย แล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปปรุงตอนหลังนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันกุ้งนะคะ ที่เราเจียวได้เคี่ยวได้นะคะ แล้วก็ใส่เต้าหู้ลงไปผัด เต้าหู้นี่ต้องผัดให้ให้สุกๆเลยอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะลดความเปรี้ยวลงนะคะ แล้วก็ใส่ไชโป๊นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ตอกไข่ใส่เข้าไปเลยค่ะ ฟองหนึ่งนะคะ ค่ะนะคะ ตามด้วยวุ้นเส้นนะคะ วันนี้เราจะใช้วุ้นเส้นมาผัดไทยกันค่ะ นะคะ หลังจากนั้นก็ผัดให้นิ่มเลยค่ะ ผัดใจเย็นๆนะคะ ให้นิ่ม ผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนวุ้นเส้นของเราเริ่มนิ่มนะคะเอาละค่ะ นิ่มได้ที่แล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราใส่กุยช่ายลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยถั่วงอกนะคะ นี่อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ผัดสักพักหนึ่งนะคะ ให้เข้ากัน แป๊บเดียวนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ใส่กุ้งเข้าไปเลยค่ะ ใส่ ห้าหก ตัวหรือว่าแล้วแต่ชอบนะคะ ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะได้ หลังจากนั้นก็เอาพริกปรุงนะคะ ที่เราเคี่ยวไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ตามชอบเลยค่ะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย สีสันจะสวยงามนะคะ ผัดไทยเราน่าทาน ตามด้วยน้ำปรุงค่ะ ที่เราเคี่ยวน้ำตาลไว้นะคะ ประมาณ สาม ช้อนถึง สี่ ช้อนโต๊ะนะคะ ให้ชุ่มๆนะคะ เอาละค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดไทยของเรานะคะ เป็นไงบ้างคะ หน้าตาของผัดไทยของเราน่าทานกันไหมคะ ทุกท่านลองไปทำดูนะคะ แล้วถ้าอร่อยหรือไม่อร่อยยังไงก็เม้นต์มาได้นะคะ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจกินไหมเธอของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ